สวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผมสุขสันต์วันตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับผมวันนี้อีซูซุอนุวัฒน์จัดให้เราก็มารีวิวรถกันอีกแล้วนะครับผมกับสิทธิพิเศษนะครับผมจากที่ได้มานะครับผม Smart Protection นะครับผมออกรถ Isuzu ทุกรุ่นนะครับผมถ้าจัดไฟแนนซ์กับทางทีม Isuzu Leasing นะครับจากการรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร จะเพิ่มเป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรได้เลยนะของเรานะครับผมเป็นรุ่นตัวใหญ่ของเราเลยนะครับก็คือ Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ Diff Lock นั่นเองนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตัวท็อปเลยดีกว่าหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเพราะว่าตัวนี้มี Magic Eye ด้วยนะครับผมเป็นอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยแบบสุดยอดเดี๋ยววันหลังผมจะรีวิวแบบละเอียดให้อีกเลยนะครับผม ออกรถแล้วที่ต้องทำเลยแน่ๆเลยคืออะไรนะครับนี่เลยครับอย่าลืมนะเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนมักจะลืมว่าของเราเนี่ยมี My Isuzu ให้โหลดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันถึงยุคที่เราจะต้องรวบรวมทุกอย่างนะครับไปอยู่ในมือถือแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องพกสมุดละหนึ่งส่วนลดต่างๆเวลามีอะไรขึ้นมาจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็สิทธิพิเศษเช่นแบตเตอรี่หรือ ยางรถยนต์ที่เป็นส่วนลดนะครับผมถ้าเราเข้าศูนย์บ่อยๆนะครับผมเขาก็จะมีแบบบอกเราตรงนี้เลยนะครับผมง่ายๆนิดเดียวนะครับผมถัดมาทางโชว์รูมของผมนี่เองนะครับผมเราซื้อรถไปแล้วเนี่ยก็ต้องศูนย์อีซูซุสุขาภิบาลสามแยกบ้านมานะครับเรามีบริการก็คือ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นัดหมายล่วงหน้านะครับผมที่เบอร์ตรงนี้เลย ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า แปด สาม นี่เป็นเบอร์ตรงเลยนะครับผม เนี่ยมันสแกนได้เลยนะและด้านล่างก็จะเป็น คิว อาร์ Code ของบริษัท อีซูซุเรานะครับเช่นมีโปรโมชั่นต่างๆสำหรับใครที่มีญาติพี่น้องที่จะออกรถ อีซูซุนะครับผมสามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าที่ศูนย์ของเรานะไม่ว่าจะเป็นที่นนทบุรีหรือสุขาภิบาลสามนะครับผมเข้าศูนย์บริการนะ นอกจากได้ส่วนลดแล้วสะสมใบเสร็จแลกของได้อีกต่างหากนะครับผมเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับผมก็จะมีพวกแก้วมีพวกหมวกมีพวกเสื้อแล้วก็เสื้อโปโลอะไรพวกนี้นะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เป็นโปรโมชั่นของทาง อีซูซุ ออโต้เซ็นเตอร์ ติดต่อที่เพจ อีซูซุอนุวัฒน์จัดให้ก็ได้นะครับ
ครับ